ไปนะครับดูว่าแฟกอีกครั้งนะครับ หลังจากแพ้เละมาเป็นขี้นะครับ ต้องแก้ตัวใหม่นะครับ ฝั่งนี้เริ่มก่อนนะครับ
อะไรกันครับเนี่ย
บรรพการอันตรายนะครับ เจอกับอะไรวะ จะเรียกอะไรดีไม่รู้
เชิญจัว
นักผจญภัยอันตรายเหมือนกัน
ชาจัวผมจะสโลว์เพย์ครับชาร์จฮิวจัว
โรเพไม่ดีนะครับ โดน warning นะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ของพี่ อ๋อ หามือถืออยู่ เอามาเป็นตัวน้ำไหลอ่ะไม่เป็นไร มา
จ่ายสองเกตครับผมสวมใส่ไอเทมอ้าว
เอ้ยไม่อยู่ตรงกลางคุณต้องให้อยู่ตรงกลาง
ตีครับสอง critical ผ่าน turn
สวมใส่ Enemy Breaker อืม
อุ้ย ลิงชาร์จหนึ่ง gauge
เริ่มครับพี่บ่าว
มาเลยครับผม
ลิงก์ชาร์จหนึ่งเกตครับ
สี่ critical
สี่คูริโก
ผมรับครับผมเหลือ
เจ็ด
เจ็ด
อ่าผ่านเลย
เข้า turn stand and draw very good เลยอืมเดี๋ยวนะ charge and draw เหลือเจ็ดเนาะโอเคพอครับ
โอเค อืม
บัดดี้เขาขอขายของเจ้าของร้านหน่อยครับ
โอเค อันนี้คือรับหนึ่งรับหนึ่งไลฟ์นะครับ
เขา เขาขายเราก็ต้องรับหนึ่งไลค์ครับผมประกาศ X ครับ
มือ
ห้าใบ
ราบูด
ใบนี้ <laughs> ว่าแล้ว
ระเบิดบัดดี้น่าจะชัวร์กว่า
ผมว่าแล้วผมก็ว่างั้น
โอ้ดีมาก
ผมก็ว่างั้นแหละเข้า Attack Phase ครับผม
มาเลยจ้า
สามคริใส่ผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งสองขี้กา
โอ้แล้วเกมการ์ดเสียสมดุลจัง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่ะตาสองขี้แพ้เริ่มก่อน
อุ้ย เจ้าของร้านน้อยใจเราเปล่าเนี่ย
เจ้าของร้านเริ่มก่อนใช่ไหม
พี่เนี่ยอะไรก็ได้
อุ้ย
ไอ้ยะ
เห็นผมประกาศแอคคุณเผาเดมอนผมทุกเออคุณเผาเซอร์เบรัสผมทุกครั้งเลย
เรื่องธรรมดาคนเนี้ย ด่าอันไหนเล่นนั้น
เซเบรัสแล้วตัวนั้นมันต้องเผาเปล่า
เผาตัวอื่นบ้างก็ได้
โอ้โหตายตายตายอ่ะ ตีผ่าน
อุ้ยคุณคุณนะเหมือนมึงก็อยู่ในเด็กกู
ภาพจำมันชัดเจน
จ้า
ผ่านเลย
เห็นจัว อุ้ยคุณคุณนะเนี่ย อืม
เจปัง
อืม
<laughs>
หมดลิขสิทธิ์นะ โดนการ์ตูนชื่อดัง ชื่อดังก้องโลก
จะได้ลงอัลติเมทสักอันไหมนี่เล่นกับปื้มได้ลงอัลติเมทนะได้กับพี่ทีมไม่รู้จะได้ลงไหมบัดดี้คอต้องสองครั้งอ่ะ
ผมเน้นเกมเร็ว
อ่ะสอบเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีกลางนะจ๊ะเอ้ยหมายถึงว่าพี่มีกลางปิ่นนะจ๊ะ
ขออนุญาต ขายของครับ
อ๋อโอเค
ขายหลายคลิปแล้วพี่
ขออนุญาตขายของครับ
ขายหลายคลิปแล้วอันนี้ ขายบ่อยขายบ่อย
เฮ้อ เฮ้อ
ไอเทมครบศูนย์ไหม
ไม่ครบ
โอ้ขาดไอเทมนิดเดียวเอามา
เอาเข้า Attack Phase
มาเลยพี่บ่าว
กลาง
อ๋อเดี๋ยวลืม
ไม่มีเพน
กลางก่อนอ่ะ
สามขีหนึ่งขี ผ่านเทิร์น อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราตื่นเต้นครับเราถีบขากล้อง
โดนเหรอ
มุมไม่โดนใจ
โดนเปล่า
ไม่เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
โอเคไหม
มุมไม่โดนใจ
อ่ะโอเค
ไปขามันยึด ถีบกล้องลมเดี๋ยว
เดมอนกันเหรอ สู้ยากจังกับเดมอนนี่
ใช่ใช่ใช่
ไปเลยเจปัง
หมายเลขตัวเลย
เออหมายเลขเท่าไหร่
เอามีอะไรด้วยเหรอ
เออมันต้องต่อไง
มีซี
มี serial number
มีซี
อ่าฮะไอ้นี้ต้องลิงก์ถึงจะได้นู้นอ่ะเริ่ม
มาเลย
เอาตีตี
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ่าของน้องตู่เท่าไหร่นะ
แปดพัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนย้อน
ย้อนย้อน
เกตเลย จ่ายหนึ่งเกต
อันนี้อันนี้ตกหนึ่งพันนะไม่ต้องลิงก์ก็เข้านะ
อ่ะพี่จะลิงก์
เขาจะเอาเจบังหมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้จริง
<laughs> ย้อนย้อนย้อน เจปังยังอยู่เหมือนเดิมแต่ไอเทมต้องเปลี่ยนครับ
หมายเลขเท่าไหร่หมายเลขเท่าไหร่
หมายเลขดูจากไอ้นี้นะน่าจะเป็นหมายเลขหก
ไปเปิดสารสารลูกอมเจปังก่อนไป
ของอร่อยแล้วด้วย
<laughs> อ่ะ ลิงก์ข้างใส่เดมอนฮิลหนึ่งไลฟ์
เอาตุย
ผ่านเลย
For turn stand and draw ไอจิบังมึงอยู่ได้ไม่นานหรอกกูบอก <laughs> มึงอยู่ได้ไม่นานหรอก อยู่นานอยู่นะ defense มันห้าพัน
เออแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะโดนน้องกระทืบแหละเรนเจอร์พลังมันเป็นต่ออยู่แล้ว
เออเดี๋ยวก็ใส่กระสุน
อินซีมันกัดไม่เข้า
เดี๋ยวก็ใส่กระสุน
มาเลย
โอ้
คุณ move มาเลย
เหมือนที่พี่ยิงหมาผมอ่ะ
ทำอย่างนั้นเหรอมันจะทำได้นะ
ไม่ได้เจอเหมือนในนั้นมัน เอา
มาเลยไม่ถ้าไม่มูฟถ้ามีเพนในเทคพอดีไปด้วยนะ
เอาเข้า Attack Phase
มาครับพี่ดาว
Move บอก
ไม่มูฟครับมีเพน
อ่ะเรารู้ได้ไงอ่ะ
บองมู โยมู
ยูมูไม่ทำอะไร
ทำไร
ไม่ทำอะไรมีเพนในเทค
โคตรเกลียดเลยไอ้ลิงฮิวหนึ่งลิงตัดเกตนี่เอ้ย
เอ้ยไม่ยังไม่ตัดเกยังไม่มาใจเย็น
เอออย่ารีบพี่พี่
ค่ะค่ะค่ะ
ตีข้าง
เล่นแบบ
จริงครับจริงครับ
จนปัญญา
จริงครับจริงครับจริงครับ
เล่นแบบจนปัญญา
รักเจปัง
อุ้ยกระทืบข้าง <laughs> ไอเจปังมันต้องมองเท่งผ่าน
ไปแล้วก่อนก็ลาก่อนเจปังดอ ชาร์แอนด์ดรอ
อุ้ย
จ้าเอพี่บ่าว ขอเลือกเป็น อ่าบาร์โค้ดครับ
อะไรครับ
บาร์โค้ด คิว อาร์ code
คุณแจกวาร์ปเหรอครับ
อ่ายาเซอร์
อุ้ย
ไอเทมที่ไม่ได้ใช้
อุ้ย อุ้ย
เออจะยัดทำไมวะ
อุ้ย
ทำลายตัวนั้นเออพี่รู้แหละว่าเดี๋ยวน้องลงเดมอนน้องตีมาก่อน
จริงครับจริงครับจริงครับ
อะไรวะ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
ตีมาก่อนนี่คือตีกลางนะมาก่อนใช่ไหม
โอ้โหหนึ่งคลิปนี้ก็ไม่อยากจะไปแตะต้องมาเลยอ่ะบอกตรง
ไม่ต้องแตะเลย
อ่ะอ่ะอ่ะกลางกลางลูกผู้ชายพอกลางครั้งที่หนึ่ง กลางครั้งที่สองผ่านไป
จั่วอืม ชัดเจน
เฮ้ยกึกกักกึกกักเหรอ
นะ
เข็ดข้อเหรอ
หลุดไปเรียกมาให้อีกแล้ว
นายไม่ได้บริหารข้อมือสินะ
อายุสิบหกแต่หลังมันอายุหกสิบ
จั่วสอง
นี่แหละผลการเล่นเฮลเฮลเดเวอร์
ชาดิวจัว โอ้ขออะไรไปได้คืนหมดเลย
สโคปที่ดีที่สุดในคือลูกตาที่อยู่ใกล้จอ
มือเหลือกี่ใบเจ้าของร้าน
มือเหลือสี่เอ้ยเหลือสาม
เหลือสาม
เฮ้ย
แอะแอะ
อืม
แอะแอะ เข้า attack phase
มาเลย
ไปก่อนนะมึงไปก่อนนะมึงกูอยู่ได้ไม่นานกูรู้โอ้ลืมเขามีโซกาดลืมไอ้บ้าเอาตีข้างเออสติเริ่มหลุดลอยแล้วกลาง
เริ่มเหมือนเป่าให้ชมเหมือนผมแล้ว
หนึ่ง
ระเบิด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าเล่นเหมือนกวินดิ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเขา spoil ว่ะเขาเทน่าเขาจะจั่วสอง
เฮ้ยเขา spoil ว่ะ
เขา spoil ว่ะ
อ่ะจบนะ
เอาเลยเอาเลย
รอ
อย่า spoil ซะแล้ว
สปอยย่อมาจากอะไรเหรอ
เออสเปิร์มมั้ง
<laughs> จ่ายหนึ่งจั่วสอง
แล้วคุณก็ ชาร์จเดินลมปราณได้ด้วยนะปัญหาใหญ่
ใช่ มันเหมือนกับว่าต้องวัดใจกันอะแม่งแล้วการในมือไม่ได้ใช้เลยนะ
เอาก็ใช้ใบนั้นสิ
ไปไหนวะ
ใบนี้ไง ใบนี้ไง
เดินลมปานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้ถ้าเราใช้เดินลมปานสามเราจะใช้อันนี้ไม่ได้อ่ะทิ้งเดินลมปานของดีไปตั้งสองใบ
เดี๋ยว เฮ้ยคุณจะได้ฮิวสี่บวกสามเป็นเจ็ดเลยนะคุณทิ้ง
เออคุณเพื่อจะสุ่มกาชาสามใบนะ
นั่นแหละ ชอบประหลาดกาชาใครๆก็ชอบ
ฮะหมดตูดดิ
โอ้ย
ไอ้ยะ
หวานเจี๊ยบอีกแล้วเดี๋ยวนะพี่เอาอะไรดีวะ
ผมจะไปตัดสรู้ลูกกับพี่ไหม
อ่าเอาเอาสมมุติเอายัดโซนะ จริงๆมีนะครับเหลือเฟือแต่ว่าไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้ว
เอาทิ้งแล้วเชื้อไฟไม่มี
อ่าไม่ได้เจ้าของร้านต้องโชว์ความ ความรวยครับ
ระเบิด และ คีเซเบลัส จ่ายสองเกตคว่ำสองให้น้องๆได้ดูนะครับมันเล่นอย่างนี้นี่เอง
ครับพี่ครับพี่
กับพี่
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ทำอะไรนะปื้มพี่ลืมแล้วมันก็เลยใช้
ลง
เปิด
ดูห้า
มาเปิดเปิดสาม
ห้าเปิดห้า เปิดห้าหยิบนักผจญภัยหรือด
สามหรือห้า
สาม
อ
สี่
นักผจญภัยหรือดอ
หน้าตามีเหมือนนักผจญภัยสักตัวไหม
พี่ก็ดูเผ่าสิพี่พี่จะดูหน้าตาทำไม
<laughs> ดูหน้าตาดิ
พี่ดูคนที่หน้าตาเหรอ
ใช่ทำไมอะคนเรามันต้องดูหน้าตาดิจิตใจไม่ต้องหรอก
เอา
ไอ้เหี้ยดอก็ไม่มีด้วยนะ ก็รีดเด็กเล่น เริ่มครับพี่ดิม
มาครับ
สองสอง
สองสองสี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเหลือสอง
ไอ้ถ้าเกิดเราคว่ำกิฟจะหายนะครับพอกิฟหายเนี่ยมันก็จะไม่มีพลังบวกแล้ว
ก็จะชิปหาย
ผ่านเลย
บอกกิ๊บหายแล้วก็ต้องหาครับค่าเทอมจั่ว
กิฟหายแล้วก็ชิปหาย
โอ้ย
โอ้ยก่อน
ขายของได้ขายของนะแพ้ไม่ไม่เป็นไรแล้ว
ใช่ช่วยด้วย มือละหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ผมขอวัดใจ
<laughs> เราต้องทำเสียงเข้มแข็ง
เข้มแข็งไง
ไม่ทำอะไรเลย
เป็นคนเข้มเข้ม
จะขุด
โอ้
โอ้
เอามามามาเดมอนมา
โอ้ย
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
คุณคุณสอบลืมผมแพ้เลยเนี่ย อ๋อเขามีมูฟนี่หว่ากูก็ลืมไป
เริ่มไหมเริ่มไหมได้มู
เริ่ม Penetrate
รอดแล้ว การปกป้องของศาสดา
ใช่ศาสดา
ซ้ายขวานะ
โอ้ย
แล้วก็น้องตี
ไอ้ยา
สองสองหมด
สองสองมาหมด
มือเท่าไหร่พี่บ่าว
สามใบครับผม
จัว ไลท์จัว ตีกลาง ผ่านไป บ้านะไม่แต่กาโอขี่เซเบรัสก็เอาไม่รอดเหรอ
นะ
กาโอขี่เซเบรัส
ทำไมคุณถึงใช้คำว่าคีย์ล่ะ
ขย่มไหม
ขึ้นคล่อมได้ไหม
เอ้ย
ทำได้ไงมันเป็นหมา
เฮ้ยเทิร์นหน้า
ขึ้นก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะคิดว่าจะขึ้น sexual harassment
เทิร์นหน้าเราจะแพ้เราฮิวสีนี้ก่อน
แพ้ได้บือมือเหลือหนึ่งน้องคิดว่าจะเป็นใบป้องกันเหรอ
ไม้ตายบนหีบ
เดี๋ยวถ้ารอดถ้ารอดเดี๋ยวทิ้งหมดจัวสามเดี๋ยวกูทายเลยเอาเข้าให้เด็กเฟรน
มาเลย
สาม
หนึ่งสองสาม
สองก่อน
ระเบิด
เห็นไหมกูตายอยู่
อ่าโอเคสองศูนย์ เป็นการต่อสู้ที่ดีโอสขอบคุณครับ
เดี๋ยวซะด้วย
เบียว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 ออกคลิป
โคตรเบียว